ชีวิตตลกมันเป็นอย่างนี้ คุณต้องไปเจอเรื่องที่มันปวดร้าวก่อน เสร็จแล้วคุณก็ต้องแปรรูปความปวดร้าวนั้น คือ tragedy ก่อน ก่อนจะมาเป็น comedy มันต้องแปรรูปก่อน ซึ่งไอ้ขบวนการตรงนั้นเนี่ยจิตแพทย์ที่ผมไปหาบอกว่ามันทำให้คุณเกิดความเครียดระดับรุนแรงสะสมอยู่ภายในใจ เขาบอกสามระดับนี้เขาพูดเป็นวิชาการมากเลยหนึ่งคุณไปเจอเรื่องมา คุณต้องแปรรูปออกมาเป็นเรื่องตลกสองคุณต้องนำเรื่องตลกนี้ขึ้นไปเล่าบนเวที ซึ่งเป็นสภาวะกดดัน เพราะคุณไม่รู้ว่าเขาจะขำหรือไม่ขำ คุณไปเผชิญความตื่นเต้น ความผิดหวังได้หรือไม่ได้ คุณมีความเครียดแบบว่าสูงมาก มันผ่านนั้นไปได้แล้วนะในระดับ stage ที่สองแต่ stage ที่สามคือ หลังจากเรื่องที่คุณเล่าออกไปแล้ว มันไปกระทบกับคนในสังคม แล้วก็เกิดเป็นดราม่า มันก็จะตีกลับมาที่คุณ เขาบอกสาม stage เนี่ยจะเป็นความเครียดสะสมที่แบบอยู่ในใจของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรอก นั่นเป็นสาเหตุที่คุณน่ะชอบอยู่ลำพัง นั่นเป็นสาเหตุที่คุณทำงานศิลปะ จิตแพทย์บอกว่าศิลปะอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณยังมีชีวิตอยู่
แล้วมันก็สะท้อนออกมานะ อย่างรูปเนี้ยผมว่าสะท้อนออกมาเลย
อันเนี้ย ครับ
อันนั้นคือที่เอาไว้พ่วงรถพ่วงมาฮะแขวนแขวน